ซึ่งก็ได้พาย r กำลังสอง นี่เป็นตัวอย่างงี่เง่างี่เง่านิดนึง คราวนี้ที่มันจะได้ใช้ประโยชน์ล่ะ เรารู้ไหมว่าแผ่นครึ่งวงกลมเนี่ย มีจุดศูนย์กลางมวลอยู่ที่ไหน สมมุติว่ามันสูงขึ้นมา A แล้วกัน บอกว่ายังไม่รู้หาไง วิธีหาเราบอกว่า สมมุติเราเอาไอ้แผ่นเนี้ยมองภาคตัดแผ่นหน้าตาอย่างนี้นะแผ่นหน้าตาอย่างนี้ ค่อยๆหมุนเข้ามา เห็นเป็นอย่างนี้ นี่คือจุดศูนย์กลางไม่รู้อยู่เท่าไหน กวาดมันไป มันก็จะได้เป็นก้อนทรงกลม นึกออกป่ะ เอาแผ่นครึ่งวงกลมมากวาดรอบตัว ก็ได้เป็นก้อนทรงกลม ถูกป่ะ ปริมาตรของก้อนทรงกลมรัศมี r คือเท่าไหร่4ส่วน3 พาย r กำลัง3ซึ่งได้จากการกวาด สมมุติว่าเมื่อกี้บอกว่ายาว a ใช่ป่ะ สูง a จากนี้ขึ้นมา ดังนั้นระยะทางที่เดินทางคือ2 พาย a คูณกับพื้นที่ของวงกลมคือ พื้นที่ของแผ่นครึ่งวงกลมคือ พาย r กำลังสองส่วน2เราก็เห็นแล้วมีอะไรแปลกๆลองตัด เดี๋ยวเราจะหาตัว a ออกมาให้ได้4ส่วน3เหลือ r ส่วนพายเท่ากับ a ใช่ป่ะ ถูกป่ะ อันนี้ถูกไหมเนี่ย <laughs> ถูกนะ a เท่ากับ 4r ส่วน3พาย เรารู้แล้วว่าแผ่นครึ่งวงกลมอะไรก็ตาม ถ้ามีรัศมีเท่ากับ r จุดศูนย์กลางมวลของมัน ถ้ามันเป็นมวลสม่ำเสมอ เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางพื้นที่แล้วกัน จะสูงจากไอเนี้ยขึ้นไปเท่ากับ 4r ส่วน3พาย มันดูเหมือนมันมาจากไหนก็ไม่รู้อะเราอยู่ดีก็สมมุติขึ้นมา มันก็หาได้ นี่เป็นทฤษฎีบทอันหนึ่ง ซึ่งเป็นรากฐานของการหาปริมาตร การหาปริมาณที่มิติเพิ่มขึ้น จากอันเมื่อกี้จำได้ไหมที่เราบอกว่า สมมุติว่าเรามีกราฟมาอันหนึ่ง ถ้าเราสร้าง บอกว่าสร้างให้มันเป็นอย่างเงี้ย ทุกอันให้มีวงเป็นแผ่นวงกลมมาต่อกัน มันก็จะกลายเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า อะไรประมาณนี้แล้วหาปริมาตรของมันถูกป่ะ เรารู้ว่า ที่มาของมันมาจากทฤษฎีบทอันนี้เราก็มองเป็นอย่างนั้นได้มันคือการเอาไอ้พวกเนี้ย เดินทางผ่านแกน x ไปแต่ว่าเนื่องจากพื้นที่มันเปลี่ยนพื้นที่ของแต่ละอันเปลี่ยนไปเราเลยต้อง integrate นี่เป็นลักษณะการมองตัวนี้ถ้าเกิดอันนี้เป็นฟังก์ชัน y เท่ากับ fx สังเกตว่า y มากกว่าเท่ากับ0เสมอ ตัวนี้เราจะได้ปริมาตร มันไม่ต้องเริ่มที่0ก็ได้นะสมมุติว่าตั้งแต่ x เท่ากับ a ถึง b ใช่ไหม เราก็มองเห็นแน่ๆว่ามันคือ แผ่นแผ่นหนึ่งอ่ะ มีพื้นที่เท่ากับ pi r กำลังสองซึ่ง r ก็คือ y อย่างนี้ถูกไหมนี่คือแผ่นแผ่นหนึ่ง แล้วเมื่อคิดเป็นปริมาตรก็คูณกับ dx เข้าไปอันนี้คือ dv หรือเขียนว่า v เท่ากับ integrate อย่างนี้แล้วกัน f x กำลังสอง dx นี่เป็นสูตรอย่างง่าย ก็แค่ทำให้มันดู เป็นสูตรเท่านั้นเองในหนังสือก็มีเขียนไปแล้วจริงป่ะจริงป่ะมีใช่ป่ะ มีนะ เฮ้ย หนังสือมีเขียนแล้วละตัวนี้ คือ ไอเดียต่อไปคืออยากจะให้เราใช้ differential ให้คล่องๆกันหน่อยเพราะว่า มันมีความหมายมากกว่านี้อีกตัว differential มันไม่ได้ใช้ได้แค่ตามที่เขาบอกในหนังสือถ้าเรามองภาพกว้างๆเราเห็นว่ามันเป็นค่าประมาณ ที่ใช้ได้จริงเลยอ่ะมันในความเป็นจริงตัว d เราใส่เป็นเดลต้ามันก็ใช้การได้ ในหนังสือเคยมีโจทย์แบบ ยังไงดีเดี๋ยวเอาเรื่องปริมาตรนี่ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นปริมาตรที่เกิดจาก การสไลด์อ่ะเขาเรียกว่าอะไร ทำเป็นแผ่นๆใช่ไหมมันมีปริมาตรจากการหมุนอีกอันนึงใช่ป่ะ ปริมาตรจากการหมุนนั้นหาไงรู้ไหม โอ้โห เดี๋ยวให้ดูที่มาก่อนแล้วกัน สมมติถามว่าวงแหวน ที่ภาคตัดเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ย เป็นวงแหวนนะเป็นวงแหวน ภาคตัดเป็นสี่เหลี่ยม โอ้โหวาดยากจริง อะไรประมาณนี้ บอกว่าสี่เหลี่ยมเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาว A A แล้วจากจุดศูนย์กลางมาถึงศูนย์กลางแผ่นสี่เหลี่ยมเป็นรัศมี R ถามว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ อันนี้ก็ง่ายๆเลยทฤษฎีบทของแพปพัสก็บอกไว้แล้ว ใช่ป่ะว่ามันเท่ากับพื้นที่ของไอ้แผ่นเนี่ยคูณด้วยระยะทางที่มันเดิน ซึ่งก็คือ a กำลังสองคูณ2 พาย r ถูกป่ะ2 พาย a กำลังสอง r ก็ได้ ประมาณนี้แหละ แล้วเราจะมองเป็น สมการอีกแบบหนึ่ง สมมุตินะ จะสังเกตว่า เราสมมุติเรา มีกราฟเหมือนเดิมกราฟอะไรก็ไม่รู้ อย่างนี้ ไม่อันนี้ไม่เอาเอาแค่นี้ตัดมาแค่นี้แล้วกัน อย่างนี้ เรามองว่าไอการสร้างปริมาตรจากการหมุนนี่ทำไง แต่ละชิ้น ในแนวนี้ ที่ระยะห่างจากแกน x เท่ากันอ่ะคือมีค่า y เท่ากันอ่ะ เราสามารถหมุน ให้มันเป็น ก้อนทรงกระบอกได้ ถูกป่ะ แต่ละชิ้น มันก็หมุนได้แต่ละชิ้นก็หมุนด้วยรัศมีไม่เท่ากัน เราใช้ทฤษฎีบทใช้ทฤษฎีบทแลปพลาสเป็นเบสในการคิดเราไม่ต้องอ้างอิงชัดเจนขนาดนั้น ตัวนี้เราบอกว่า สมมุตินะเอาไงดีเอา สมมุติเราสร้างอันนี้มาเลยแล้วกันเอาไอ้โจทย์เดียวกันเมื่อกี้ โอเคนะ อันนี้ A อันนี้ A ถามว่า เมื่อเราหมุนได้เนี่ยรอบแกน x มันได้ปริมาตรเท่าไหร่ถ้าระยะห่างตรงกลางนี้ เป็น r มันต้องได้เท่ากันถูกป่ะ อันนี้มาคิดแบบ differential เราจะได้ว่า สำหรับแต่ละชิ้นเล็กๆตรงนี้ ค่า เวลาเราวิ่งไล่อินทิเกรตเราบอกว่าชิ้นเล็กๆเนี้ยทำให้เกิดปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตร เล็กๆของเราจะชื่อว่า dv ถูกไหม ถูกป่ะ ซึ่งได้จาก ไอเนี้ย มันเป็นเรียกว่าไง สองคือมันเดินทางไปรอบๆ ถึงเนี้ยถึงออกป่ะสมมุติว่าที่ความสูง r แล้วกันที่ความสูง r มันก็จะเดินทางไปเท่ากับ2 pi r ถูกป่ะ นึกออกป่ะ ที่ความสูง r มันต้องเดินทาง รอบๆเป็น2 pi r ใช่ไหม ใช่นะ เดินทางด้วยระยะทาง2 pi r ความยาวตรงเนี้ย สมมุติว่าเป็นความยาวอะไรเดีย x แล้วกัน A นี่นะข้อนี้เป็น A เป็นค่าคงที่ คูณกับ ตอนนี้มันตอนแรกเป็นเส้นนะ1มิติ คูณอีกอันหนึ่งเป็น2มิติแล้ว จะทำไงให้เป็น3มิติ3มิติแบบมีตัว d ติด ต้องคูณกับ เขาเรียกว่าอะไรอีกมิติหนึ่งซึ่งมีตัว d ติด สมมุติว่ามองไปอย่างนี้แล้วกัน นี่คือ y ขึ้นไป หรือ dr ก็ได้อะมันคือลักษณะของ dr เดี๋ยวเขียนใหม่2 pi r a dr dr a อ่ะ นี่ได้ละ นี่เป็นสมการ ถือว่าเป็นคำตอบเลยล่ะ เราลอง integrate ดู v เท่ากับ integrate ค่า r มีค่าตั้งแต่ r ใหญ่ลบ a ส่วน2ถึง r ใหญ่บวก a ส่วน2อันนี้เป็น 2a pi r dr แก้ไปแก้มาเดี๋ยวมันก็จะได้อย่างเงี้ยละ ต้องทำให้ดูไหมฮะ integrate เองได้นะ อันนี้มันไม่มีอะไรยาก